วัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผม วัยรุ่นยุคเก้าสิบนะครับวันนี้อยู่กับเกม PES นะครับผมวันนี้ผมจะมาลอง อ่าเปิดแพ็คนะครับผมตำนานของ Manchester United นะครับผมซึ่ง ก็จะมีสูตรหลายสูตรแล้วกันวันนี้ผมจะมาลอง ใช้สูตรทุกสูตรนะครับผมดูซิว่ามันจะได้ไหม ตัวนะผมสูตรแรกเลยครับผมเปิด scout หนึ่งตัวก่อนนะครับผมเป็นบอลขาวเปิด scout อะไรก็ได้นะครับผม มาผมมีงบวันนี้นะครับผมผม ห้าครั้งพอเปลืองห้าครั้งพอเปลืองครับผมมาลองดูนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิด scout ที่ผมมีเยอะๆแล้วกันนะครับผม ซึ่งไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับมาผมเปิดนี้ก่อนแล้วกันหนึ่งดาวนะครับลอง test ดูแล้วกัน อ่าเราไม่ต้องไปดูว่าผมว่าจะได้อะไร ไป มาสูตรแรกนะครับผมเปิด scout หนึ่งดาวนะครับแล้วก็ เข้าไปดูที่แพ็คนะครับผม เรามาดูแพ็คกันดีกว่าครับผมโอ้โหโอกาสได้นะครับผมบอลดำนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมีสิบห้า นักเตะนะครับผมบอลทองมี สามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอ้โห silver นี่เยอะจัดเลยนะครับผมหกสิบนะครับโอกาสได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผมอือหือแบ็คแฮมนะครับผม สุดยอดพรสโคนะครับผม แล้วก็กิ๊กนะครับผมมา สูตรแรกนะเราดูแล้วเปิดแล้วหนึ่งตัวไปเราเข้าไปแล้วผมแล้วก็ดูที่ คาวานี่อะคาวานี่ครับผมดู stat ก่อนแล้วครับผมมีคนทำนะครับผมจริงๆมีคนทำสูตรนี้นะครับแล้วก็มีคนได้นะวันนี้ผมจะมาลองดูแล้วกันว่า มันจะได้หรือเปล่านะครับผมมา เปิดแรกครับผมไป เปิดแรกไปแล้วครับ เข้าอังกฤษมามีเฮครับผม ไม่ใช่แล้วครับผมจบ ไปแล้วครับผมหนึ่งร้อยทองครับผมบอล บอล silver ครับผม ไม่จริงนะผมสูตรนี้ใช้ไม่ได้นะครับ และอีกสูตรหนึ่งมา สูตรที่ผมใช้ประจำเลยครับผมคือเข้าไปดูที่นักเตะนะครับ นี่เราก็ดู stat ครับผมดูอืม เข้าไปดู พอสโคครับผมเข้าไปดูนะครับผม อ่าเสร็จปุ๊บ เปิดเลย ไปเลยครับผม สองร้อยทองผ่านไป เข้าอังกฤษครับรอบนี้ โอ้โหไม่ใช่นะครับผม โอ้โหอีเกโลนะครับผมหมดไปแล้วครับผมสองร้อยทอง แล้วก็มีสูตรอีกมาเรามาดูกันเปิด scout scout หนึ่งดาว สามนักเตะนะครับมาเปิดไปเลย เปิดไปเลยเดี๋ยวผมดูกันเปิดยุโรปแล้วกันนะครับผม ไปเราไม่ต้องไปดูว่าตัวอะไรครับผมเปิดไปดู มาหนึ่งตัวไปแล้วนะครับผม แล้วก็ตัวที่สอง เปิดอื ยุโรปอีกแล้วกัน ไปอีกหนึ่ง แล้วก็เปิดยุโรปอีกหนึ่งนะครับผม จะได้ไหมเนี่ย จะได้ไหมเนี่ย ไปยุโรปอีกหนึ่งนะผม เปิดสเกลไปสามสเกลนะครับ ได้บอลทองด้วยว่ะ ดูดูทรงแล้วน่าจะน่าจะเสียตังค์ฟรีนะครับผม เข้าไปดูที่แพ็คครับเหมือนเดิม จากหลายกูรูเลยครับผมเนี่ย จากหลายกูรูเลยนะ อืม เข้าไปดูครับผม เข้าไปดู ไปเสร็จปุ๊บ เข้าไปดูครับผม แบ็คแฮม พอสโคนะครับผม กิ๊กนะครับผม ไป สามร้อยทองผ่านไปครับผม สูตรนี้จะใช้ได้เปล่า เข้าอังกฤษจริงๆครับผม โอ้โห กองเต้แน่นอน ผมว่าแล้วกองเต้นะครับผม เฮ้ย เริ่มมีเขาโครงนิดนึง อีกที ไปครับผม มา สี่ร้อยทองผ่านไป โอ้โห จบแล้วครับผม อย่างนี้ เข้าอินเตอรี่ครับผม อือหือ ห้าร้อยทอง จะหมดหรือเปล่า เรามาดูกันครับผม นี่ผมโคตรอยากได้พอสโคนะครับผม มา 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 จะมาไหมครับผม ห้าร้อยทองเนี่ย มา ไป ไป ลุย เข้าอังกฤษครับ โอ้โห บอลดำ อาโนครับผม เบอร์หกหก ไม่ดูก็รู้ โอ้โห โอ้โห สุดๆครับผม จริงๆ ห้าร้อยทอง มาผมขออีกหนึ่งกล่องแล้วกัน แถมนะครับผม แถม หมดก็หมดครับ วันนี้ โอ้ผมนี่แฟน Manchester United นะประเด็นเลย เสียดายนะครับผม เสียดาย มา พอสโคนะ เสียไปแล้ว ห้าร้อยทองนะ บางคนเปิด สี่พัน สี่พันเจ็ดร้อย ทอง ยังไม่ได้ครับผม โอ้โห ไปครับผม ไป เข้าอังกฤษมาทีครับผม หมดไปแล้ว หกร้อย ทอง อังกฤษครับ อังกฤษ อังกฤษ โอ้โห หกหก อาโนอีกแล้ว โอ้โห ผม เดี๋ยวผมให้ดู ผมเปิดอาโนได้สองตัว อาโน อาโนฟิวเจอร์สองตัว โอ้โห แล้วยังเปิดอาโน ไอ้นี่อีก โอ้โห นี่อาโนผมเปิดฟิวเจอร์ได้สองตัว ยังได้บอลธรรมดาอีกสองตัว โอ้โห อือหือ เหลือเก้าร้อยทองนะผม อีกกล่องนึงไป หมดไปทั้งหมดกี่ร้อยทองวะเนี่ย เอ้ย เจ็ดร้อยทองนะครับผม ผมมีอยู่พันห้าใช่ไหม ตอนนี้เหลือเก้าร้อย หมดไปหกร้อยเหลืออีก นี่ไป สักกล่องหนึ่งนะครับผม พอสโคมา อือหือ เจ็บจริงครับผม รอบนี้ <laughs> ไป มาเถอะ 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 นะ อังกฤษ เออ อังกฤษ อังกฤษมา อังกฤษ โอ้โห รู้รู้เลยครับผม โก แมนเชสเตอร์ โอ้โห อีกที เริ่มเกิดอาการหัวร้อน เริ่มเกิดอาการหัวร้อน สูตรที่มีใช้ไม่ได้เลยครับผม อือหือ อื้อหือ กดวิธี ดี เค อาร์ ครับผม อยู่ระหว่างกลางกับพอสโคหรือแบ็คแฮมก็ได้ครับผม จริงๆ นะ มานะ มานะ หมดแล้วนะ เหลือแปดร้อยทองแล้วนะ พันห้านะ โอ้โห เจ๊งยิ่งกว่าเจ๊งครับผมบอกเลย เจ๊งยิ่งกว่าเจ๊งครับ เหลือเจ็ดร้อยทองสุดท้ายแล้ว มา โอ้โห ดูรู้เรื่องเลยครับผม อื้อหือ ตัวซ้ำอีกแล้ว ไปอีกที พอ พอ เหลือหกร้อย พอ พอก่อนจาน โอ้โห สเปน โอ้โห อีกที พอแล้วครับผม ตอนนี้พอจริงๆ เหลือห้าร้อยทองเก็บไว้เปิดแพ็ควันจันทร์แล้วกันนะครับผม โอ้โห ลงไม่ลงอิน ไม่ลงอังกฤษเลยนะครับผม อือหือ โอเคครับผม ก็ จบเพียงเท่านี้ครับผม ความเกลือมาเยือนแล้วนะครับผม ก็สูตรที่ เขาบอกนะครับผม ไม่เป็นความจริงนะครับผม ไม่ได้นะครับ หรือว่าผมทำผิดวิธีนี่ต้องขอประทานโทษทุกคนด้วยนะครับผม ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับผม